สวัสดีค่ะ อี พี นี้เราจะถักแถวที่แปดกันนะคะ ให้เราเลื่อนด้าย มาไว้อยู่ตรงกลางระหว่าง โซ่กับพอหนึ่งคอนะคะ จากนั้นเราก็ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พอหนึ่งคอลงบนหลักข้างล่างนี้นะคะ หนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่ง ต่อไปเราจะถักลายห้ากลีบนะคะ เหมือนแถว เหมือนแถวที่สี่นี้นะคะ ช่องแรกเราก็จะถักสองกลีบก่อน หนึ่ง สอง ช่องที่สอง ถักหนึ่งกลีบ ช่องที่สาม ถักสองกลีบ สองกลีบอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ ด้านขวากับด้านซ้าย แล้วก็ตรงกลางหนึ่งกลีบ ต่อไปก็โซ่สาม สามครั้ง แล้วลงคอทอ ลงช่องนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่สาม ทำกลีบ ห้ากลีบ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ช่องที่สาม ทำสองกลีบ ต่อไปก็โซ่สาม ลายนี้นะคะ โซ่สาม แล้วก็ห้ากลีบ โซ่สาม ห้ากลีบ โซ่สาม ลงคอทอ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ห้ากลีบ ถักมาจนถึงมุมนี้นะคะ มุมนี้เราก็จะถัก ห้ากลีบเหมือนกันค่ะ มาถึงมุมนะคะ ตรงนี้ที่เป็นห้ากลีบก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ถักโซ่หนึ่ง เสร็จห้ากลีบ ถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลงพอคอ พอหนึ่งคอ ที่หลักข้างล่าง ลงหนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่ง จากนั้นก็ ลงพอหนึ่งคอ ระหว่าง สองหลักข้างล่างนี้นะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอ บนหลักข้างล่าง อันที่สองนี้ ต่อไปโซ่หนึ่ง แล้วเราก็ถักตรงนี้ ห้ากลีบค่ะ กลีบที่ห้า เสร็จก็โซ่สาม ลงคอทอที่ช่องข้างล่าง ที่มุมแยกแขนแยกคอนะคะก็จะได้ออกมาแบบนี้ มีสอง สองลายขนาบกับแกนตรงกลางนี้นะคะ สองลายนี้ก็จะเหมือนกันนะคะเป็นห้ากลีบทั้งสองทั้งสองลายนี้ ต่อไปเราก็จะถักลาย ห้ากลีบแบบนี้ยาวมา ที่มุมเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ ลักษณะการถักก็เหมือนถักกับ เหมือนกันกับแถวที่หนึ่ง สอง สามแถวที่สี่นะคะ ถักเหมือนกันแต่ละมุมเราก็จะแยกเหมือนกันกับแบบนี้นะคะถักถักเหมือนกันกับแบบนี้แล้วก็แยก เพิ่มตรงนี้เหมือนกัน ถักวนมา จนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เมื่อเราถักมาถึงจุดเริ่มต้น ตรงนี้เราก็ต้องถักให้ได้ห้ากลีบก่อนที่จะเชื่อม จบแถวนะคะ ช่องสุดท้ายทำสองกลีบ ตอนนี้เมื่อเราได้ครบ ครบห้ากลีบนะคะสองตรงมุมนี้ก็มีสอง สองลายอยู่ข้างกันนะคะ เราก็จะเชื่อม จบแถวให้เราถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ พอหนึ่งคอนะคะลงตรงโซ่ตรงนี้ ต้น ก็ออกมาอย่างนี้แล้วก็โซ่หนึ่งอีกทีหนึ่งแล้วก็นับหนึ่งสองสาม ลงห่วงที่สามให้เหลือทางนี้หนึ่งห่วงนะคะ แล้วก็ดึงลอดผ่าน ตรงนี้เราก็จะได้สามหลักที่อยู่ตรงกลางหนึ่งสองสาม เหมือนมุมอื่นๆนะคะหนึ่งสองสามก็จะ เสร็จแถวที่แปดแบบนี้นะคะต่อไปจะเป็นแถวที่เก้า แถวที่เก้าก็จะเป็นการถักเพิ่ม ลายใหม่แล้วก็ขึ้นลายใหม่นะคะ เราจะทำเหมือนแถวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เหมือนแถวที่หกนะคะ ที่แถวนี้เราก็จะมีการเพิ่มลายนะคะ ให้เราเริ่มโซ่สี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ พอหนึ่งคอ ลงบนพอหนึ่งคอด้านล่างนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ พอหนึ่งคอบนหลักเดิม เราจะถักเหมือนแถวนี้ แถวที่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าแถวที่ห้าเหมือนแถวที่ห้าแล้วก็เหมือนแถวแถวที่หนึ่งที่เราเริ่ม โซ่สองนะคะ แล้วก็คอทอ จากนั้นก็โซ่สี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง หนึ่งเราถักเป็นตัว วี นะคะ ลง บนคอทอด้านล่างนี้ ต่อไปก็โซ่สอง แล้วก็คอทอ หนึ่งสองสามสี่โซ่สี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ คอทอ แล้วก็ถักตัว วี โซ่สอง ถักตัว วี ลงบนคอทอข้างล่าง โซ่หนึ่งเป็น วี เล็กนะคะแถวนี้ แถวนี้จะเป็นการถัก ตัว วี ตัว วี เล็กแล้วก็ช่องโซ่สามช่องนะคะ ทำ วี เล็กช่องโซ่สามสลับกันไปค่ะถักมาจนถึงมุมตรงนี้เราจะถักห้าหลัก พอหนึ่งคอห้าหลักเหมือนแถวนี้นะคะเหมือนแถวนี้ แถวที่ห้า เมื่อเราถักมาจนถึงมุม อันนี้เป็นมุมแรกนะคะ เราก็ถักช่องโซ่ไปสามช่องแล้ว ต่อไปที่มุมนี้เราจะมีห้าหลัก ถักโซ่สองขึ้นมาก่อนค่ะ ต่อไปก็จะถักพอหนึ่งคอ ลงบนพอหนึ่งคอด้านล่าง ครั้งที่หนึ่งโซ่หนึ่งแล้วก็พอหนึ่งคอ ลงบนหลักเดิมนะคะ แล้วก็จะได้ตัว V เล็กแบบนี้ เพื่อเป็นการเพิ่มลาย จากนั้นก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอลงตรงหลักตรงกลาง หนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอลงบนหลักที่สาม ด้านซ้ายสุด หนึ่งครั้ง โซ่หนึ่งถักเป็นตัว V นะคะ ลงพอหนึ่งคอ บนหลักเดิม มาแบบนี้ห้าหลักหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหลักนะคะ จากนั้นก็โซ่สอง คอทอ หนึ่งสองสามสี่โซ่สี่ ทำช่องโซ่สามช่องหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็โซ่สองถักตัว V ในคอทอด้านล่าง V เล็กก็ใช้โซ่หนึ่ง แล้วก็หนึ่งสอง เราจะถักตามลายปกติไปค่ะ แต่ละมุมก็จะถักแบบนี้ สองสามสี่ ถักตามลายปกติไปนะคะ V แล้วก็ช่องโซ่สามแต่ละมุมเราก็จะถักแบบนี้ ให้นับช่วงนี้ด้วยนะคะว่าเราจะมีพอหนึ่งคอห้าหลักนะคะ ถักแบบนี้ไปจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ หลังจากที่เราถักมาถึงตรงนี้นะคะ ใกล้จะถึงจุดเริ่มต้น ตรงลายตรงนี้เราก็ต้องถักให้ได้สามช่องก่อนนะคะสามช่องโซ่แบบนี้ก่อน จากตัว V มาเราก็ถักโซ่สอง แล้วก็ลงคอทอ จากนั้นก็โซ่สามสี่โซ่สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปก็ถักโซ่ หนึ่ง สอง ตอนนี้เราทำแถวนี้เราตรงมุมนี้เราทำได้ หนึ่ง สอง สาม สามหลักนะคะ เราจะเพิ่มอีกสองหลัก ให้เป็นห้าหลักเหมือนมุมอื่นๆ พอหนึ่งคอนะคะ ลงบนพอหนึ่งคอด้านล่าง จากนั้นก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอลง หลักข้างล่างหลักเดียวกัน ให้ได้เป็นตัว วี ออกมาแบบนี้ แล้วก็โซ่หนึ่ง จากนั้นเราก็เชื่อมแถว หนึ่ง สอง สาม เชื่อม ให้เป็นแถวเดียวกัน จบแถวอย่างนี้นะคะ แถวนี้ต้องอย่าลืมนะคะ ในแต่ละมุมเราจะต้องมีตัว วี สองตัว อย่างนี้นะคะ สองตัว ห้าหลักได้ตัว วี สองตัวนะคะ เพราะตัว วี ที่มุมนี้นะคะ จะทำให้เราเพิ่มลาย มาอีกหนึ่งลาย เป็นการขยายให้ชิ้นงานเราบานออกนะคะ อย่าลืมนะคะ แถวนี้ จะต้องมีตัว วี ตอนนี้เราลองนับดูนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้า ของเสื้อตัวนี้ แถวแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่วงลายแรกเรามี ห้า ลาย พอช่วงลายที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ลายนะคะ ตอนนี้จะเป็นช่วงลายที่สาม ก็ให้นับตัว วี ตรงนี้ เพราะจะเป็นการขึ้นลายใหม่ หนึ่ง หนึ่งลาย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราก็จะช่วง ช่วงลายที่สาม เราก็จะเพิ่มมาเป็นเจ็ดลาย ต่อไปก็จะเป็นแถวที่ แถวที่สิบนะคะ แถวนี้จะเป็นแถว วี ใหญ่นะคะ ถักเหมือนกันกับแถวที่สอง แล้วก็แถวที่หก ถักเหมือนกันนะคะ การถักแถวต่อไปจะเป็นการถักลายเดิม วนซ้ำไปมานะคะ งานเราจะขยายออกไปเรื่อยๆค่ะ ใครต้องการขนาดเท่าไหร่ก็ถักขยายให้ได้ตามที่ต้องการของตัวเองเลยนะคะ สำหรับเสื้อตัวนี้จะถักให้ได้รอบอก แปดสิบแปด เซนค่ะ เราก็จะวัดด้านหน้านะคะ ให้แบ่งครึ่ง แปดสิบแปด เซนก็ ครึ่งหนึ่งก็ สี่สิบสี่ เซน ป้าก็จะวัดด้านหน้านะคะ ให้วัดที่ด้านหน้านะคะ ให้ได้ตามขนาดที่ต้องการค่ะ ตอนนี้เสื้อตัวนี้วัดได้ จะวัดได้ประมาณ วัดได้ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดเซนนะคะตอนนี้ถักขยายมาแล้วได้สี่สิบเอ็ดเซน ต่อไปเราก็จะมาวัดรอบวงแขนหรือรอบ รอบรักแร้นะคะวิธีวางชิ้นงานเพื่อวัดรอบรักแร้นะคะให้เราพับครึ่งหนึ่งแล้ว ให้เราวางคอหน้านะคะให้ต่ำกว่าคอหลังนี้นะคะ หนึ่งดอก ให้วางแบบนี้นะคะเพราะเวลาเสื้อเราถักเสร็จแล้ววงแขนเราจะอยู่ เวลาเราพับวงแขนเราจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ค่ะรอบรักแร้ ของ ตัว วัดตัวจริงสามสิบห้าเซนนะคะ ตอนนี้เราก็วัดดู จากเสื้อที่เราถัก ได้ ครึ่งหนึ่งได้ได้ยี่สิบ ถ้าคูณสองก็คือสี่สิบ ป้าก็จะเชื่อมต่อด้านหน้าด้านหลังที่แถวนี้นะคะ เพราะ ขนาดของรอบรักแร้ได้แต่ป้าจะต้องเพิ่มจำนวนดอก ของ ตรงรอบอกอีก ด้านหน้าหนึ่งดอกด้านหลังหนึ่งดอกเพื่อที่จะได้ให้ขนาดความกว้างของรอบอกได้ตามที่ต้องการนะคะ เมื่อคู่ที่วัด ขนาดด้านหน้ากว้างนะคะเราได้วัดได้สี่สิบเอ็ดตอนนี้ถ้าเพิ่มอีกหนึ่งดอก ด้านหน้าอีกหนึ่งดอกเราก็ลองวัดดูว่าหนึ่งดอกของเรา งานของเราหนึ่งดอกประมาณเท่าไหร่ก็สี่ วัดได้สาสามเซนครึ่งค่ะ เราเพิ่มอีกหนึ่งดอกก็คือเพิ่มสามเซนครึ่งจากสี่สิบเอ็ดบวกสาม จุดห้าก็จะเป็นสี่สิบสี่จุดห้า
สี่สิบสี่จุดห้า เซนคูณสอง เท่ากับแปดสิบเก้าเซนก็เกินแปดสิบแปดเซนมาแค่หนึ่งเซน สรุปเสื้อตัวนี้จะมีรอบอก แปดสิบเก้าเซนค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะถักดอกเพิ่มนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อ ข้างหน้าหลังเราจะต้องถักด้านหลัง ให้จำนวนดอก เท่ากันกับด้านหน้าก่อนนะคะ เพราะตอนเราเริ่ม จำนวนดอกจะน้อยกว่า ด้านหน้าหนึ่งดอก ตอนนี้เสื้อด้านหน้าจะมีสิบสองดอกนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ส่วนด้านหลังนี่นะคะ ด้านหลังก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เราต้องขยายด้านหลัง ให้ได้ สิบสอง เท่ากันกับด้านหน้า เพราะฉะนั้นแถวนี้ก็จะเป็นการจบ การถัก แบบวนนะคะ เพราะถ้าเราวนยังวนอีกข้างหน้าก็จะใหญ่ ใหญ่อีก ข้างหลังก็ตามข้างหน้าไม่ทันนะคะ จะใช้วิธีถักเฉพาะด้านหลังนะคะ ถักด้านหลัง แล้วก็เพิ่ม หนึ่งดอก ถักแบบ พลิกกลับไปกลับมานะคะ เมื่อเราถัก ด้านหลังเพิ่มหนึ่งดอก ก็จะเป็นสิบสองดอก ตอนนี้หน้าหลังก็จะเท่ากัน แล้วเราก็จะเชื่อมต่อกันได้นะคะ ตอนที่เราเชื่อมต่อ เราก็จะมีการเพิ่มดอกนะคะ ที่ใต้รักแร้ ข้างซ้ายหนึ่ง ข้างขวาหนึ่งดอกนะคะ อี พี ต่อไปเราจะมาถักงานชิ้นหลังกันนะคะ สวัสดีค่ะ